เอา
แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเครื่องเราจะแตก
เอานั่นน่ะบัดยามฮอดเวลาเอานี่
แป๊บหนึ่งนะครับ 3 4เอาเริ่ม
เมื่อ3 4เดี๋ยวเริ่มไปแล้ว8 นาทีแล้วนี่
วันนี้เรามีตำ
โอ้แสดงว่าวันนี้ปลาร้าไม่ใช่ของเราตัวนี้มันจะได้รสชาติเดิม
พิเศษ ปลาร้าของเราดีครับ
วันนี้ตำบักหุ่งบักหุ่งเฮิมบักหุ่งเฮิม
ปลาร้าของเราอยู่แล้วครับ
เมนูนี้ ไม่มีทุกวันนะครับไม่ได้มีทุกวันบักหุ่งเฮิมนี่
เมนูบักหุ่งเหิม
มีทุกวัน
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีนะครับตำบักหุ่งเฮิม
มากแล้วก็ ประมาณนี้ ส่วนผสมอื่น
เมื่อวานนี้ผมไปสอนผมเหมือน เน็ตมันช้าๆไหมเปิดคาดรูมขึ้นไหมช่วงที่รอเน็ตก็ดูตำไหลบัวรอไป
เบอร์ จากร้านส้มตำแยกเครื่องนะครับ
มันก็ช้านะมันจะปิดคอร์สนะเลยเช็คไปงานใครงาน
ร้านส้มตำแยกเครื่องนี่แหละ
ถือไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับใครไม่ดูก็หลับตาได้โอ้ผมอยู่ผิดมุมหรือเปล่าเดี๋ยวเปลี่ยนมุมใหม่เปลี่ยนมุมใหม่ เครื่องพร้อมแล้วนะครับอันดับแรกใส่ ถั่วฝักสั้นลงไปใส่บักหุ่งเหิมลงไป ว่ามันแค่หลอดเด้อนี่ครับบักหุ่งเหิมบักหุ่งเหิม โอ้โทษทีลืมเอาหน่อไม้มาให้
ใส่หน่อไม้นิดหน่อยครับจานนี้ใหญ่จานนี้ใหญ่มากนะครับ
ใส่หน่อไม้ หน่อไม้นะครับ
ไม่ใช่จานธรรมดาเลยถาดเบ้อเร่อนะครับ ตำออกมาแล้วนะ
โอ้ย วันนี้ฟ้าครึ้มเนาะ ท่ามกลางสายฝนของโนรูเลยแหละครับวันนี้ ตำบักหุ่งท่ามกลางสายฝนของโนรู นะครับ ผมไม่ตัดนะครับป๋าผมไม่ตัดเลยผม
ได้กิน ได้กินปลาร้าไหมครับได้กินปลาร้าเตะตะบุกต้นต้วนเลยครับ
เนาะอร่อยจริงๆเนาะหอมนี่ดีนะปลาแดกเนาะ
ครับปลาร้ามันกี่หอมเลยครับ ของแท้
ใส่ข้าวปุ้นลงไป
หนึ่งหัวครับ ยั่วๆครับ
สองจีบดิ
ส่วนมากจะใส่จับหนึ่ง
สองจับ จับจีบปะนะ จับหนึ่งหรือสองจับ
มากเราจะใส่จับหนึ่งจับเดียวพอ
ใส่เลยจึงจับให้เต็มเลยนะ นี่ดี
จับเดียวนะ
มันน้อยโพด
หน่อยพอเดียว
น้อยโพด เผื่อมันแซ่บมันจะแซ่บไปดีป่ะนะ
ตามคำขอ อันนี้ร้านส้มตำแยกเครื่องเราจะเปิดเร็วๆนี้นะครับที่
ตลาด
บ้านโนนทันนะครับหน้าบ้านสิงห์
จำเป็นต้องได้เพิ่มสาขาแล้วเป็นสาขา 3
เพราะว่าเราจะเปิดช่วงนี้เรายังไม่ได้เพราะว่าฝนมันตก
สาขา3ต้อนรับโนรูครับ กับตำบักหุ่งเหิมครับ จะแซ่บ
ซีมบ่
ท่ามกลางสายฝนไม่ต้องซีมหรอกรุ่นนี้ไม่ต้องซีม
ซีม
อย่ามาซีมอย่างเนาะ
ไว้ได้ใส่น้อย
จานเดียวก็พอจานใหญ่ๆจานใหญ่ๆจานใหญ่ๆมาสุดยอดสุดยอด
แล้วมันเลยเนาะ
ตักใส่ครับพร้อมเสิร์ฟครับใส่จานเลย อ๋อใส่จานนั้น พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ เมนูตำบักหุ่งเหิ่ม สั่งได้นะครับ
ใส่ถั่ว แล้วก็ใส่
สดๆ ไม่ตัดต่อ ไม่แต่งภาพ คันได้กินได้นำแฮงนี่คัก
อยากได้ยินคำไหนเข้ามาชมคลิปเราได้ เอาไปเลย
นะครับ ชมก่อนครับ โอ้ย สุดยอดดีๆ
ในห้องนั้น
นี่นะครับ
หาทิชชู่เช็ดขอบหน่อยก็ดี
โอเคครับ